รักษาสุขภาพนะคะ
ครับสู้ๆครับ ครับ ยินดีครับ
รักษาสุขภาพนะคะ
เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้ผมเอามาแจกครับ แมสกับขนม
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
ครับครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราตั้งใจไว้ว่า จะทำความดีกันนิดนึงหลังจากที่ก็ ไม่ค่อยได้ทำดีกันสักเท่าไหร่ นะฮะ ก็คิดว่าจะไปแจกของให้กับพี่น้องในชุมชนช่วงโควิดแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็หวังว่าอย่างน้อยของที่เราไปให้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่ๆเขาพอยิ้มได้กันบ้างนะคะ
อืม ใช่ ใช่ครับ ก็อย่างน้อยก็ยังได้ช่วยเหลือกันนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ยังไงก็ พาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่า
ตามไปดูกันค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ พอดีผมแวะมาแจกของอะครับ มีแมสนะครับ แล้วก็มีสเปรย์นะครับผม ใช่ครับผม ครับรักษาสุขภาพนะครับ ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ คุณลุงครับ วันนี้ผมมาแจกของครับผม มาแจกแมสแจกขนมให้ครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวคุณลุงเอาไปชุดหนึ่งนะครับ ของแจกครับ ครับ อันนี้ของคุณพี่นะครับ ครับ มาจากกรุงเทพครับ
คุณลุงคะรบกวนแป๊บนึงค่ะ หนูเอาของมาแจกค่ะ เอาแมสมาให้ หนูเอาแมสมาแจกค่ะ แจกของแถวนี้ค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ มีแมสแล้วก็มีขนมค่ะ นี่ค่ะ
พอดีผมเอาของมาแจกครับ อันนี้มีแมสด้วย แล้วก็มีเจลนะครับ มีขนมนะครับผม รักษาสุขภาพกันนะครับ
มีพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ครับ ยินดีครับผม อันนี้ให้พี่ผู้หญิงด้วยนะครับ อีกชุดหนึ่งขอบคุณครับผมครับ รักษาสุขภาพนะครับพี่
รักษาสุขภาพค่ะ
ครับผมสู้ๆครับ มาจากกรุงเทพครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณลุงครับ คุณลุงครับ ผม อ๋อ ผมแวะมาแจกของนะครับ ผมเอาของมาแจกมีแมสนะครับ มีขนมนะครับ ครับคุณลุง มีขนมมีแมสนะครับลุงนะ ครับรักษาสุขภาพนะครับลุงนะ ครับ คุณพี่สวัสดีครับ พอดีผมแวะมาแจกของมีแมสด้วยครับ มีขนมนะครับผมรักษาสุขภาพนะครับพี่ ครับสู้ๆครับ
พี่คะหนูแวะมาแจกของแถวนี้ค่ะ ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ค่ะ พี่คะหนูเอาของมาแจก หนูเอาของมาแจกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอ กล้วยสักสองกล่อง ค่ะ เท่าไหร่คะอุดหนุน โอ้ยขอบคุณค่ะ มีเด็กๆไหมอะคะแถวนี้ อ๋อ
อันนี้ให้ไว้ชุดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า เพื่อนๆครับผมเป็นไงบ้างครับ ไปแจกของกันมาแล้ว อิ่มเอมไหม อิ่มบุญไหมครับ
อย่างน้อยๆเราก็ได้ออกไปเห็นรอยยิ้ม
อ่า
ของพี่ๆน้องๆในชุมชนนะคะ
ใช่
ถึงแม้ว่าของที่เราเอาไปให้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแยะหรือว่าใหญ่โตแต่อย่างน้อยก็เหมือนกับเราได้แบ่งปันความรู้สึก ดีๆไปให้เขา
ใช่ เพราะว่าอันนี้คือเราต้องบอกว่าเราตั้งใจที่จะไปให้เขาจริงๆ แล้วเขาก็คือยินดีรับนะครับ แล้วก็ได้รอยยิ้มกลับมา ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ ค่ะยังไงเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะในสถานการณ์แบบนี้ในวิกฤตแบบนี้แต่ว่ายังไงเราก็จะต้องผ่านมันไปด้วยกันนะคะ
ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และในคลิปหน้าจะไปไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ